นี่เขาไปตรวจรอบสอง ใช่
ตีไปไหน
เครื่องฟอกขัดเปิดไว้ก่อนนะ เข้ายังแดงไม่เสร็จเลย
ผู้ที่รอดชีวิต
ใคร
ผู้ที่รอดชีวิต
อืมเราต้องรอดน้องปุ้ยเราต้องรอด
ไป
เราไม่เสี่ยงเราไม่เสี่ยง อืมใครติดบ้าง
พี่บ้านะ บ้า ไม่เอา
เอาดิ
กลัว
โอ้ยไม่ต้องกลัวแล้วแม่
แม่เล่นมากไม่เอาดีกว่าไม่เอาพี่บีพี่บีเดี๋ยวเที่ยวลงนะ
ไม่ลงไม่ลง
ลงในกลุ่มเราได้แต่อย่ามาเที่ยวลงบุลลี่
ไม่ลงในในในกลุ่มไม่ลง
น่ากลัวมากนะไม่เอา เดี๋ยวก็หาว่าฉันเป็นบ้า ไม่เอานะ อย่ามาเที่ยวลงฉันนะก็หาว่าฉันเป็น พรุ่งนี้สิบโมง
ถ่ายถ่ายคลิปไว้เป็น ที่ระลึกที่ระลึก
พอแล้วนะ
ลงนะคุณ
สวัสดีครับวันนี้วันที่ยี่สิบหก เดือนสี่สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ นี่ครับ ที่ศูนย์รัชดามีคนติดหนึ่งคนนะครับโควิดสิบเก้า ต้องกักตัวสิบสี่วันนะครับจ่ายงานที่บ้าน หัวหน้าชื่อต้องจ่ายงานที่บ้าน หัวหน้าชื่อต้องจ่ายงานที่บ้าน พนักงานเคลมก็ต้องวิ่งตามปกตินะครับ ต้องออฟแบ็กออฟฟิศต้องกักตัวสิบสี่วัน ที่ศูนย์รัชดานะครับวันที่ยี่สิบหกเดือนสี่หกสี่นะครับ มีคนติดหนึ่งคนฝ่ายบัญชีนะครับ ตอนนี้ ที่ถ่ายให้ดูเป็นบรรยากาศก่อนเลิกงานนะครับก่อนกักตัวสิบสี่วันนะครับโควิดสิบเก้า นะครับศูนย์รัชดาภิเษก
อย่าอย่าทำงี้ดิ
ห้ามนะห้าม
โอ้มีวิจัยอ่ะ
ปุ้ยไม่ยอม
ผมบ้านอยู่นอกพื้นที่อ่ะผมไปพักอยู่บ้านพี่ได้ไหม กลับตัวบ้านพี่ได้ไหม standby ห้องพี่
ฮะ กักตัวบ้านมีน้อยนี่ครับ
ไม่มีอ่ะ
ดูอย่างพี่นิวอ่ะดูอย่างพี่นิวอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ลูกโทรตามแล้วหิวข้าว
เอาหน่ะให้มันจบที่รุ่นเราพี่
เออให้จะซื้อรุ่นเรา เอ้าน้องแม็ก <laughs> เข้าห้องน้ำดีกว่า